เอาละฮะอีก1 นาทีตี 5ครับ แล้วก็ได้เวลา Taco Tuesday ครับผม My God รอบนี้เหมือนจะมีตัวใหม่เข้ามาครับผมก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เพราะว่ามันจะมาจนถึงSunday ก็คือวันอาทิตย์นะครับผมก็ดูไม่รู้มาแบบไหนนะ แต่ว่าให้ดูเลยก็คือมันเท่มากๆครับผมก็ดูครับฮะ Gobblino อาเลเซียโนครับผมชื่อนะครับรู้ถึงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นนก turkey ครับก็คือ วันของพระเจ้าไหมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าเราจะได้มันหรือเปล่านะหรือว่าเงื่อนไขการได้จะเป็นยังไงเนาะฮ่าฮ่าสวัสดีก็ แซมมี่มาแล้วครับตื่นกันหรือยังครับก็ดูครับเหมือนวันนี้นะก็ดูฮะ สปีดไอโชสปีดก็จะทำการ live stream อยู่ด้วยนะครับผมก็น่าจะอบิว <laughs> พร้อมกับพวกเราเลยนั่นเองครับผมไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาติดอะไรนะมาครับนะติดเกมนี้หรือเปล่า โอเค มาถึงเราก็เจอกับ lucky block จำนวนมหาศาลนะครับผมก็ ผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้า turkey เนี่ยใช้อะไรในการ craft บ้างนะครับผมถ้าเกิดมันเอามา craft นะ ไม่รู้มาแบบไหนเหมือนกันนะครับผมคุณดู แต่ถ้าเกิดมาแล้วก็หวังว่าน้องๆจะคงตื่นตอนนี้แล้วก็หาตัวพี่ได้นะครับผมโอ้ WOL มันยังไม่หมดเหรอครับคุณดูครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกหาดใหญ่ภาคใต้นะครับผมอุ้ยเหลือ 90,000 ตัวครับช่วงนี้ฝนตกหาดใหญ่ภาคใต้ก็ แล้วก็รักษาสุขภาพระวังตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าบ้านเก่าผมก็อยู่สงขลาเนาะแต่ว่าสงขลาก็ท่วมหนักเหมือนกันนะครับผมไอ้บ้านผมก็อยู่นะคุณดูครับถึงเข่านะครับผมตอนนี้ญาติๆก็อพยพกันออกหมดแล้วนะครับผมคนดูแต่ว่าหาดใหญ่ก็คือถึงหลังคาใช่ไหมครับผมจากที่ตามข่าวก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคนที่อยู่ภาคใต้เนาะน่าจะไม่ใช่แค่สงขลาไหมพัทลุงก็ท่วมนะครับผมใช่ไหม พัทลุงสตูลก็ท่วมหมดนะครับผมก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะโอ้ตอนนี้เราได้ taco box มาเยอะมากครับ อ่ะขออนุญาตแล้วกันนะ อึบ ขออนุญาตนะ อึบอีกอันหนึงครับ โอเคเรียบร้อยดูซิได้อะไรกันบ้าง อันนี้ผมกะรอแรกวันเสาร์นะเอ้ยผมกะรอแรกไอ้ดาวเสาร์เนาะแต่ว่าไม่เข้าทีนะครับผมพอเข้ามันก็เป็นตัวอื่นเนาะก็ดูก็เลยแบบกะจะมารอวันนี้เผื่อเซมี่ทำการ refresh ไอ trade stock ให้เรานะครับผมก็หวังว่าจะมีเนาะอันนี้คือเกลือครับ ขออนุญาตขายทิ้งส่วน secret lucky box อันนี้ก็เอาไว้แจก FC ครับครับเวลาแบบมีการทงการ trade อะไรพวกนี้เนาะเอาล่ะตอนนี้เหมือนเขายังไม่ประกาศถึงเจ้าตัวใหม่เนาะบีทาวีนะอย่าบอกว่าประกาศแล้วนะใช่ไหม บีทาวินอะไร แดวิวอะ turkey มันจะ spawn แบบ random ทุกเซิร์ฟเวอร์แบบ random เรียกประเด็นคือกูคนดวงซวย มันจะมีด้วยกันทั้งหมด500,000ตัว My God เลขคุณดวงอย่างแย่ถ้ามันมาแลกก็ว่าไปอย่างมิ่ง random spawn หวังว่ามันจะมาที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณและก็คุณก็ได้นะ บ้าเอ้ย สวยหวังว่าคุณจะมีความสุขนะกับครอบครัวของคุณงั้นแปลว่าก็วัน ของพระเจ้านะครับผมคุณดูใช่ไหมก็คิดว่าอย่างนั้นก็เลยแบบว่ามีตัวนี้มาแต่ว่าก็มันมาเยอะมากคุณดู500,000 ตัว ไม่รู้ครับ ไป เงื่อนไขก็น่าจะมาแล้วนะครับผมคุณดูก็เป็นการแรนดอมนะครับผม ก็มาดูกันว่า40 นาทีหลังจากนี้เราจะได้หรือไม่หรือว่าได้แค่เจ้าทาโก้โง่3-4อันนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็คงต้องหาซื้อโอ้วันเสาร์นี้จะมีการ add Radioactive Admin Machine นะครับผมเป็นเครื่อง Radioactive ของแอดมินนั่นเองครับก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ โอ้น่าสนใจว่ะน่าสนใจครับอันนี้ เป็นเครื่องไว้ random สถานะนะครับผมแอดมินบิวโอ้ทุก1 ชั่วโมง งั้นก็แปลว่าสลับสายทำสถานะก็น่าจะชอบนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำนะครับดูฮะก็ งั้นนะครับก็เฉยๆนะครับผมสำหรับใครทำสถานะก็น่าจะชอบกันละมั้งใช่ไหมเอาละประมาณนี้ครับเอาละครับมาครับ ขออนุญาตตีครับ มันจะเดาหรือเปล่าครับตัวดีๆที่เป็นเจ้าโครงกระดูกครับ อึ๊บโอ้ย หรือมาโอเคไม่ดรอปครับดวงอย่างโง่ ดวงอย่างกลากอย่างกลางเงาละครับเปิดต่อครับทำได้แค่เปิดทาโก้ครับ โอเค เกลือครับตัวบ้าอะไรเนี่ยคนดูครับตอนนี้ผมทำการ on ไว้2เซิร์ฟนะครับผมเผื่อที่จะเจ้าเตอร์กี้มาจอกที่เซิร์ฟของอุซบด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงนิ่งอยู่ครับผมนิ่งแบบเงียบกริบครับคนดูครับเตอร์กี้ไม่ออกไม่มาไม่อะไรเลยครับผม <laughs> ชีวิตติดเกลือ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้อะไรเลยครับโอ้โหเห็นเงินครับโอ้โห อยากได้ไม้ตีไม้ตีมาไหม ไม้ตียังไม่มาไม้ตีกับมันสีมีพลังอะไรบ้างคนดูครับผมไม่เคยได้เลยครับผมไม่เคยสุ่มได้เลยนอกจากไอ้ lucky block เนี่ยคนดูไอ้กล่องที่อยู่ในบ้านผมก็จากบล็อกนะครับผมปั๊บ ตกปลารอแล้วกันและเป็นจักรยานสองตัวอุตส่าห์เตรียมไว้แลกเพื่ออะไรวะแซมมี่ why you here why you do that แซมมี่ why เอาจริงป่ะคนดูครับตอนนี้โคตรง่วงครับผมถึงแม้เราจะนอนตอนเที่ยงคืนก็เถอะนะแต่ว่าตื่นมา6 โมงเช้ามันก็เพลียๆดีนะครับผมคุณดูง่วงก็ง่วงหิวก็หิว แถมยังเกลืออีกครับเกลือก็เกลือครับเอ้ย ตีต่อครับเปิดให้หมดเผื่อจะได้เจ้ามอเตอร์ไซค์เผื่อได้มอเตอร์ไซค์เปิดให้หมดครับ กูว่าไม่น่าได้ข้างบนมีอีกอันนึงใช่ไหมโอเคครับแต่มันไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับผมคุณดูครับ แต่ก็เปิดไปแล้วกันนะ มา โอเค 60,000 ตัวมันออกยากอะไรเหรอวะคุณดูครับผมอยากรู้ว่า IWL เนี่ย มันเนี่ยไม่มันออกยากอะไรเหรอวะ ให้ตายตัวคุณดูครับคุณดูดิแม่มีแต่ lucky block What the hell ไป อึบมาครับ ไป อึบมาครับ ไปอึบมาครับโอ้โหเปิดกันมันมือแน่ครับ เปิดกันมันมือแน่บ้านไม่พอตกปลาแล้วตอนนี้ต้องเก็บ lucky block ดูดักนะครับโอ้โห กูรวยโคตรตอนนี้คูณ10ก็เหลือ2 นาทีนะครับผมแล้วก็ยังที่จะไม่เจออะไรแม้แต่เจ้าเตอร์กี้ตัวสุดหายากที่ต้อง random มา โอ้ get อัลลา secret ก็ขอให้โชคดีโชคดีบ้าอะไรไม่เจออะไรเลยครับผมเตอร์กี้เผลอๆวันนี้ไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ดูทรงแล้ว กูดูทรงแล้วกูไม่ได้ด้วยหวังว่า FC ที่ได้ก็จะมีนะหวังว่าจะมี FC ที่ได้นะครับเอาละ เปิดครับเปิดให้หมดครับ เปิดให้หมดพอทำในแถวนี้แหละครับผมชีวิตของผมพอ ทำได้แค่นี้แหละ เน้นเปิดเล่นครับ เฮ้ยจะบ้า เซงเป็ด โอ้ข้างบนยังอุ้ยกล่องเยอะมาก ฉันควรทำมังกรคริสต์มาสหรือเปล่าโอ้ก็ดีนะเขาดูฮะปีมังกรเวอร์ชันอื่นบ้างเผื่อจะโชคดีได้ง่ายกว่ามังกรปกตินะครับผมใช่ไหมแต่เหมือนว่าจะมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะเขาดูว่าเป็น spawn นะเป็น spoil เป็น leak นะก็คือเจ้าลาวาก้ากับเจ้าบ้านครับตัวใหม่คิดอะไรไม่ออกก็เจ้าบ้านกับลาวาก้าตลอดไปครับผมก็ดูครับให้ตายเถอะวะมึงกับสองตัวนี้แหละครับผมเป็นตัวที่แบบว่าคอสเพย์เยอะสุดใน Steal a Brainrot นะครับผมคิดอะไรไม่ออกก็ไอ้สองตัวนี้แหละครับครับแม่ก็มีแต่ lucky block นะครับ ขอเตอร์กี้ครับอย่าจบคลิปแบบมีเตอร์กี้แบบถือยืนถือเตอร์กี้อยู่หน้าคลิปขอละเอา บ้านกูเต็มอีกมาครับขอจักรยานครับ ขอจักรยาน มอเตอร์ไซค์ดิมอเตอร์ไซค์สามมอเตอร์ไซค์จิ๋วขอมอเตอร์ไซค์จิ๋วเพื่อที่ทำการแลกจะได้2ตัวก็คงต้องหมดหวังแล้วครับคุณดูครับนะ โอ้ต้องหมดหวังกับเจ้ามอเตอร์ไซค์2ตัว ฮ่าฮ่าโอ้เหลือ 46,000 ตัวครับถือว่าไวนะถือว่าไวใช้ได้นะครับผมคุณดูครับ เตอเตอเตอ จื้ออยู่ข้าว อยู่ข้าว ไม่มาเพราะเจ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยขอให้โชคดีกับการได้ brainrot ทุกคนภายใน trader นะไม่ได้เยี่ยอะไรเลยวะเนี่ยมอเตอร์ไซค์เอามาแลกเพื่ออะไรวะ เหมือนจะไปแล้วใช่ไหมเหมือนจะไปแล้วนะครับผมคุณดูครับพระเจ้าเอาไก่งวงมาเตอร์กี้เอาไก่งวงมาไก่งวงมาแซมมี่ตอบแซมมี่ขอไก่งวงขอไก่งวงอะไรมาวะ secret ตัวอะไรวะ อ๋อคีย์บอร์ดครับผม เตอร์กี้ พี่ขอเตอร์กี้เอาล่ะโอเค bye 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 แซมมี่ไปหาซื้อดีกว่าขอดูในแชทดีกว่าครับคนดูผมคิดว่า FC เราน่าจะดวงดีนะครับผมคนดูครับก็บอกว่าจะมีกันนะเอาล่ะขออนุญาตคนก่อนนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะ เราได้ทำการเจอดิวลับแล้วได้ครับผมซึ่งตัวนี้ก็30 ล้านยังไงก็คุ้มนะครับผมคนดูครับซึ่งผมทำการ trade เจ้าปลานี้นะครับผมเป็นกับตัวใหม่เนาะซึ่ง เราทำการแถมเจ้าปลานีโม่ด้วยละกันเพราะว่าเรานั้นขี้เกียจเก็บแล้วนะครับผมคนดูครับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรางวัลของคนตื่นเช้าแล้วก็โชคดีด้วยนะครับผมคนดูครับ Early Bird ซึ่งก็มีน้องชายคนหนึ่งได้นะครับผมแต่ว่าน้องชายเหมือนจะไม่มีทูเลยหรือเปล่าเพราะว่าน้องชายจะ trade เอานั่นเองครับผมก็ให้ไป2ตัวแล้วกันจะได้คุ้มกับน้องชายที่อุตส่าห์โชคดีสานฝันคลิปนี้ให้เป็นจริงตื่นเช้าขึ้นมาเอาล่ะโอเคตอนนี้น้องชายก็มาแล้วครับผมแล้วก็ได้ครบสักทีนะก็ซึ่งก็ถือว่าสูงนะเขาดูฮะ27 ล้านเลยเนาะถ้าเกิดแบบไม่สถานะอะไรถ้าเกิดติดแล้วก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะมี100 200 ล้านมีเห็นแน่นอนครับก็เป็นอยู่ในแบบจัดเป็น tier สูงเลยก็ได้นะ อุ้ยเท่นะขี่จักรยานครับเท่มาก โอเคถึงแม้ว่าเราจะแลกไม่คุ้มแต่ว่าถ้าน้องชายคุ้มก็โอเคครับไปครับ เฮ้อฮ่า ได้ไปเลยเว้ยได้ไปเลยเว้ยเรียบร้อยมาเอาเลยนะครับน้องชายไปมาเอา2ตัวพี่แถมให้เอาไปนีโม่เป็นตัวแถมนะครับผมก็ดูฝากเอาไปเลี้ยงต่อในตู้ปลาด้วยนะครับน้องพี่ซื้อมา100ไอ้ตัวนั้น <laughs> พี่ซื้อมา100ไปเชือกดีขอบคุณมากครับน้องชายเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคดูฮะก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับเจ้า เตอร์กี้ที่มันจะ drop random เกิดเซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์ยกเว้นเซิร์ฟเวอร์เราครับผมก็ดูครับโคตรสวยไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยครับคุณดูครับโคตรอยากเจอเองเลยคุณดูคือเรา ต้องทำการไล่ตีนะครับผมคุณดูครับเป็นไล่ตี
Everyone's talking about Gobblino Unit Topolino, but no one's mentioning the hidden secret method that actually spawns them.
ไก่งวงมันถึง จะ เข้าบ้านได้อะไรเงี้ยครับผมคุณดูครับ
Here's what to do.
ตี 10ที
Like this video and copy the share.
ไหม น่ะอยาก เจอเองมันแบบเป็น
Gobblino.
เงื่อนไขที่แบบ
Then go to my profile and click here.
ว่าน่าสนใจนะ ครับผมแต่เรา
Once you're there, you'll know exactly what to do.
คงไม่ว่าสายจะเจอมันนะอะดูคลิปนึงก็นะก็จะประมาณนี้ครับคนในเซิร์ฟก็จะทำการที่จะไล่ตีมันนั่นเองครับผมรู้สึกว่าต้องตี10ครั้งมั้งคิดว่าอย่างนั้น ต้องไล่จับไก่อะครับผมก็ดูนะ อุ้ยค่อนข้างจะ create น่าสนใจแต่เสียอย่างเดียวคือแม่งสุ่มเกิดนะครับผมนี่คือดวงซวยเอาล่ะก็มานี่นะครับผมก็ดูครับก็ไม่ได้เจอครับแย่มากครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับของจริงแล้วไปละเซ็งว่ะ